สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับโอนะคะวันนี้โอพามาชม Almera ตัว วี แอล นะคะ ตัวท็อปของเราราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ วันนี้มากับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ออกรถเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น แล้วก็ผ่อนเพียง เก้าพัน กว่าบาทนิดๆเท่านั้นเองนะคะ มาชมรถกันค่ะว่ารถของเรามีดีอะไรบ้าง Almera ตัวท็อปของเรานะคะ มีกล้องรอบคันนะคะ โชว์ที่หน้าจอทัชสกรีน แปด นิ้วนะคะ และมีปุ่ม เอส โอ เอส เรียกความช่วยเหลือฉุกเฉินได้ด้วยนะคะ มี cruise control ด้วยนะคะ สามารถสั่งการสตาร์ทรถเปิดแอร์รอด้วยรีโมทหรือโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ Almera หนึ่งพัน เทอร์โบแรงไม่เกรงใจใครนะคะ ช่วงนี้โปรโมชั่นของเรามีเยอะให้เลือกเลยนะคะ ถ้าใครสนใจรายละเอียดติดต่อมาคุยกับโอได้นะคะ ขายให้ทุกโปรทุกแบบเลยนะคะ อยากได้แบบไหนบอกได้เลย